สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้พามาเข้าสวนนะครับ เพื่อเก็บชมจันทร์นะครับ เป็นบรรยากาศเช้าๆที่ ศรีสะเกษนะครับ ไปเราไปเก็บชมจันทร์กัน สวนกะเพรา นี่นะครับต้นชมจันทร์10 กว่าวันนะครับ ผมไม่ได้เข้ามานี่เลย ชมบรรยากาศหลังสวนบ้างนะครับ ตรงนี้แหละครับ กำลังงามเลย ตอนนั้นที่มาทำ ค้างนะครับ ให้มันกับเฟื่องฟ้านะครับ ตอนนี้ก็งามแล้ว มีบวบมีชมจันทร์นี่ครับดอก กำลังจะบานนะครับ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ ผัดได้ หรือว่า ลวกจิ้มน้ำพริกได้ใส่นึ่งปลานะครับ แล้วก็ผัดน้ำมันหอยนะครับ ต้องเน้นเลยนะครับว่าเป็นยาระบายนี่ครับมากับเฟื่องฟ้า
นี่มันใหญ่แล้ว สวัสดีค่ะ
อะไรมดแดงบ่ นี่กล้วยใครปลูกนี่
น้องป้านาดี
อ๋อ
ที่เอามาจากหน้าบ้านเรา
นี่นะครับบานเต็มเลย นี่
มันบานเร็วมากเลยนะเนี่ย เพิ่งจะเก็บไปไม่นาน
กินไม่ทันนะเมื่อวานก็เก็บไปใส่นึ่งปลา นี่อีกดอกนึง นี่บรรยากาศเช้าๆนะครับฝนตกเกือบทุกวันแต่ว่าปล่อยๆมา 7:30นะครับตอนนี้
โอ้ดอกมันไหมเออ มันดูนี่ ฝั่งนี้
เป็นยาระบายนะครับวันนั้นยายหมอนกินไปนิดเดียวบอกว่าวิ่ง 2-3 ครั้งนึกว่ากินอะไรผิดที่ไหนได้บอกว่าอย่าไปกินเยอะนะครับถ้าใครธาตุเบาเนี่ยต้องกินน้อยๆใช่ครับ
คิดไม่ถึง 20 ดอกนะ วันนั้นเก็บไปแค่ไม่เกิน ไม่ถึง ไม่รู้วันนั้น
บรรยากาศ
อยู่ตรงนู้นอยู่
สวนผัก ต่างจังหวัดนะครับ ข้างบ้าน
เยอะมากเลยอะ เริ่มมีมดแดงแล้ว
เริ่มมีมดแดงมาอยู่เด้ฝนมันตก นี่นะครับมีปลูก
นี่ดูกระดิ่งฉัน
บว บนะครับ
บวบงูถึงไหมนั่นโอ้ตอนนั้นโตแล้วน่ะ
บวบงู แต่ ปลูกแซมกับชมจันทร์นะครับ
ผสมไปหมดเลย
นี่ผักบุ้งนี่ขนาดพื้นที่เล็กๆนะครับ พื้นที่เล็กๆมีผักบุ้งมี ผักกาด แล้วก็มีฟักทองนะครับฟักทองก็ดอกแล้ว อันนี้ ปลูกไปจำกัดพื้นที่นะครับป้า คุณยายให้ปลูกแค่นี้นะครับ นี่สวนคุณยายก็ตลาดวายแล้วนะครับ นี่ มะระขี้นก เรียบร้อยแล้วหมดรุ่นแล้ว เนี่ยตลาดวายแล้ว ผักไม่มีแล้วมีนิดหน่อยนะครับมีผักบุ้งกับ ต้นหอมนิดหน่อยนะครับ อากาศดีนะครับเช้าๆนี่ฝรั่ง ได้แล้ว
มดกัด
มีมดแล้ว
มดเยอะแล้วอ่ะ
ครับเป็นบรรยากาศ 7 โมงกว่าๆนะครับอากาศดีนะครับหลังจาก ฝนปล่อยๆมาเมื่อวานตอนเย็นๆนะครับ ทำให้มีความชุ่มชื้นตลอดเลย นี่นะครับวิถีเช้าๆของต่างจังหวัดไม่ต้องเร่งรีบอะไรมากมาย
เก็บไม่ถึง
เก็บไม่ถึง ต้องใช้บันไดหรือเปล่า แต่ถ้าทำงานอยู่ในระบบก็จะเร่งรีบนะครับถ้าเราอยู่อย่างนี้เราก็บริหารเวลาทำงาน ของเราไปแล้วก็เก็บผักทำกับข้าวไปเรื่อยๆนะครับแต่ไม่เกิน9 โมงนะครับก็ได้กิน บางวันสายหน่อย ก็กินสายนะครับแต่ไม่เกิน9 โมงครึ่งนะครับ บรรยากาศ ถ้ามีความเร่งรีบ ก็ เราเร่งรีบมาเยอะแล้วตอนนี้ก็มาอยู่แบบ slow life บ้าง <laughs> เร่งรีบมาเยอะแล้วทั้งสองคนเลยทำงานประจำในกรุงเทพ ตอนนี้ก็มาอยู่แบบบริหารเวลาบริหารชีวิตบริหารร่างกายสูดอากาศบริสุทธิ์ สภาพแวดล้อมดีนะครับมาหา วิถีแบบนี้ความเป็นอยู่แบบนี้แหละครับแล้วแต่ใครจะสรรหานะครับแต่ถ้าถามว่าอยู่ในเมืองหาเงินได้เยอะกว่าแน่นอนนะครับแต่ว่าอยู่ที่นี่ก็ หาน้อยแล้วก็ได้ใช้น้อยนะครับ ประหยัดเอาส่วนไหนที่ประหยัดได้นะครับ นี่ได้แล้วเนี่ยจะได้ไม่กินลวกผัก ถึงไหมล่ะ อาชีพที่นี่ก็เกษตรกรเป็นหลักนะครับเกษตรกรรมเป็นหลัก นี่ผักขมป่ะผักเสี้ยนป่ะ อ๋อ ส้มผักเสี้ยนนะครับ เช้าๆก็จะมีนักเรียนนะครับไปเรียนในเมืองนะครับ มีรถมารับส่งมีรถขายกับข้าวนะครับ ก็ ไม่อดอยากนะครับแต่ว่ามันก็ต้องใช้เงินทุกวันนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ได้หาอยู่หากินหรือว่าได้ ปลูกพืชปลูกผักเสริมกินแบบนี้เราก็จะจ่ายทุกวัน เสีย5เสีย10ไปเรื่อยๆนะครับก็เป็นรายจ่ายที่ออกไปนะครับ อันนี้ก็คือว่าคนปลูกที่ไม่เคยปลูกผักแล้ว ถือว่างามขนาดนี้ก็ถือว่า ยินดีกับสิ่งที่ตัวเองทำนะครับคือเฟื่องฟ้าแล้วก็ ผมนี่แหละครับไม่ค่อยได้ลงมือปลูกผักเท่าไหร่แต่ก็ เห็นที่ตัวเองปลูกแล้วมันเกิดขึ้นมาแบบนี้มันก็น่าภูมิใจสามารถปลูกได้นะครับไม่ใช่ว่าเราจะปลูกไม่เป็นเราก็ปลูกเป็นนะครับเอาไว้กินเองอย่างนี้แหละ ก็มันมีความภาคภูมิใจนะครับปลูกผักกินเองแล้วก็ปลอดภัยนะครับปลอดสาร เวลาเราจะกินอย่างเงี้ยเราก็แค่ล้างน้ำเกลือแช่น้ำเกลือนิดหน่อยก็ สามารถนำมาผัดนำมาปรุงอาหารได้มันปลอดภัยนะครับ พาท่านผู้ชมที่อยู่ทางไกลนะครับไม่มีสวนหรือว่า มีสวนเยอะกว่านี้ก็ดูแบบสวนเล็กๆของเราไปด้วยนะครับ สวนคุณป้านั่นแหละ แบ่งพื้นที่มาให้ทำให้มีอะไรทำตอนเช้าๆบ้างนะครับ นี่นะครับบรรยากาศเช้าๆ เสียงนกร้องเสียงเด็กร้อง <laughs> เสียงรถวิ่งไปวิ่งมา ก็เรียกว่ามันชิลแหละครับมันชิลถ้าอยู่ให้มันชิลมันก็ชิลถ้าอยู่แบบไม่ชิลมันก็ชิลนะครับเอ้ยถ้าอยู่แบบไม่ชิลมันก็ไม่ชิล ถ้าอยู่ชิลแล้วจะอยู่ยังไงก็ต้องหาวิธีการความเป็นอยู่กันอีกนะครับอยู่ไม่ชิล เห็นเขาทำนู่นทำนี่ก็อยากได้เหมือนเขาอย่างนี้ก็ไม่ชิลนะครับเราก็ต้องหาตัวเองให้มันเจอนะครับถึงจะชิล นะครับชิลในที่นี้หมายความว่าไม่ใช่ไม่ทำอะไรเลยก็คือว่าเราต้องบริหารอารมณ์บริหารร่างกายให้มันดีนะครับ ให้มันอยู่แบบมีความสุขแบบพอเพียงให้จริงพอเพียงจริงๆต้องเข้าใจเรื่องความพอเพียงนะครับผม สำหรับเช้านี้ก็ได้ผักพอประมาณแล้วก็จะ ไปทำกับข้าวกันวันนี้เมนูอะไร คิดไม่ออก
ยังคิดไม่ออก
โอเค
แต่ก็มีผักลวกจิ้มน้ำพริกแล้วแหละ
ละครับ
แล้วก็มีอย่างอื่นเสริมอีกนิดหน่อย
ครับนี่นะครับต้องหา มันแต่ละวันมันคิดว่าจะกินอะไรกินอะไรมันก็เหนื่อยเหมือนกันเวลาคนจะทำกับข้าวนะเวลาคนกินมันก็
ก็เลย ทำวนไปวนมา <laughs> อย่างนี้ก็อาจจะเอาผักบุ้งไปผัดก็ได้งาม
วนไปวนมาอย่างนี้แหละอ้าว ผัดใส่ปลากระป๋องก็ได้ผักบุ้งแบบเนี้ยผัดปลากระป๋องผัดใส่ อะไรนะ ผัด
ผักกาดข้าวโพด
เต้าเจี้ยว ประมาณนั้นแหละเนาะ นี่ดอกฟักทอง งามแล้ว
นี่ฟักทองเกิดแล้วนะเนี่ย
เกิดแล้วเห็นแล้วไปถ่ายแล้วเมื่อกี้ โอเคนะครับ
โอ้ย2 ลูกแล้ว
ฝั่งนู้นก็จะเป็นคุณนายตื่นสาย สวยแล้วกำลังสวยครับผม พามาชมบรรยากาศแล้วก็เก็บผักด้วยกันนะครับขอบคุณที่FC หรือว่าผู้รับชมนิคมออนทัวร์ทุกท่านเข้ามาให้กำลังใจแล้วก็กดไลค์กดติดตามนะครับขอส่งความสุขแล้วก็อากาศดีๆแบบนี้ไปฝากทุกท่านนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับบ๊ายบายครับผม